สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะคะ มีดาวเสาร์นะคะกำลังเดินถอยหลังอยู่ในเรือนที่สองของชาวลัคนาราศีกุมพร้อมกับดาวเนปจูนนะที่กำลังเดินถอยหลังอยู่แล้วนะคะ ในเรือนที่สองของชาวลัคนาและราศีกุมนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวพลูโตนะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนสิบนะคะของชาวลัคนาและราศีกุมเนี่ยก็กำลังเดินถอยหลังอยู่นะและเดินถอยหลังกลับเข้าไปในเรือนที่สิบสองนะคะราศีมังกรนะของชาวลัคนาและราศีกุมหลายๆท่านนะคะ ก็ทำให้ชาวลัคนาและราศีกุมในช่วงนี้นะคะ กลับมานะรื้อฟื้นแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราเคยมองข้ามไปนะคะ มีโอกาสคิดที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานนะเยอะมากๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องกลับมานะคะ ควบคุมค่าใช้จ่ายของคุณนะให้ดีมีความเครียดนะมีความเครียดในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้ต่างๆนะคะ อะไรที่หวังไว้ว่าจะเป็นรายได้ที่เข้ามาเนี่ยกลับไม่มาเนาะแต่กลายเป็นว่าเห็นรายจ่ายที่รออยู่เยอะมากขึ้นนะคะ คุณกะก็เลยทำให้กลับมานะคะ วางแผนปรับปรุงแก้ไขนะ การใช้เงิน การสร้างรายได้ต่างๆใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะก็เข้าไปอยู่ในเรือนที่หกนะคะ ของชาวลัคนาและราศีกุมหลายๆท่านก็ทำให้ชาวลัคนาและราศีกุมนะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองเยอะมากๆด้วยเช่นกันนะ และยังมีเรื่องงานประจำนะคะ งานธุรกิจส่วนตัวของคุณเองที่ต้องกลับมาทบทวนกลับมาดูแลให้มากขึ้นนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปนะ เพื่อที่จะส่งผลกับการขยับขยายนะ อนาคตขยับขยาย กิจการการสร้างรายได้ต่างๆนะคะ บางท่านก็ในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีกุมก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับ ครอบครัวนะ คุณแม่นะคะ ที่อยู่อาศัยที่บ้านของคุณเนี่ยเยอะมากๆเนาะ ในช่วงนี้ก็ ต้องระมัดระวังผู้ใหญ่ที่บ้านให้ดีนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยนะ ได้นะคะ บางท่านก็คิดตัดสินใจออกจากงานประจำนะคะ กลับมาดูแลกิจการที่บ้านแบบนี้เนาะ ในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่า ดาว อังคารนะคะ กับดาวศุกร์ก็เข้าสู่เรือนที่เจ็ดของชาวลัคนาและราศีกุมด้วยก็บอกได้ว่าบางท่านเนี่ยก็ได้เจอเนื้อคู่นะ เจอคู่คนใหม่นะคะ ท่านไหนที่โสดก็ได้คู่ใหม่ นะ มีแฟนใหม่นะคะ บางท่านก็ได้คู่หูคู่คิดกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้น ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าบางทีอาจจะมีการนะคะ ไปทำอะไรเผลอทำให้คนอื่นหมั่นไส้และเป็นการสร้างศัตรูได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมค่อนข้างที่จะต้อง ใจเย็นๆนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและใช้ความคิดของตัวเองเยอะมากๆเนาะ ก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆดีขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกุมกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมนะ มีไพ่ High Priestess นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana มาแค่หนึ่งใบนะ ก็เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะ ก็เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเรียนนะคะ การใช้ สัมผัสที่หก นะ และการค้นคว้าหาความรู้การใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของคุณเนี่ยเยอะมากๆนะคะ บางท่านเนี่ยกลับมานะใช้ การอ่านไพ่นะ การใช้โหราศาสตร์ต่างๆ กลับมาทบทวนความรู้ต่างๆที่คุณเคยเรียนมาแล้ว ไม่ได้เอามาใช้อะกลับมารื้อฟื้นอีกมากขึ้นนะคะ ตั้งใจเรียนศาสตร์ใหม่สิ่งใหม่ๆเยอะขึ้น มีการใช้โปรเจกต์ เยอะกว่าที่คุณคิดเอาไว้นะ เป็นเดือนที่แบบไอเดียจินตนาการของชาวลัคนาและราศีกุมอ่ะ บรรเจิดมากๆ ใช้คำนี้เลยดีกว่านะคะ แผนการคิดจะทำเนี่ยหลากหลาย เยอะมากๆ ขาดกันที่อะไร ขาดแค่ทุนทรัพย์ ขาดผู้ที่สนับสนุนนะ มันเลยทำให้ หลายๆอย่างได้แค่คิดแต่ยังไม่พร้อมที่จะลงมือทำนะคะ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีด้วยนะในเดือนนี้ไพ่แทนตัวคุณก็เป็น หกเหรียญนะคะ คอยดูแลช่วยเหลือผู้อื่นเยอะมากๆนะคะ เนี่ย และยังมีไพ่สิบถ้วยนะคะ ลูกน้องบริวารเนี่ยบางทีคุณก็ เข้าไปช่วยเหลือเขานะคะ คนในครอบครัวของคุณคุณไปช่วยเหลือเขา อย่างที่บอกนะ ดาวก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องว่าบางท่านเนี่ยลาออกจากงานนะคะ ไม่ได้อยากออกแต่ก็ลาออกจากงานเพื่อที่จะกลับมาช่วยเหลือ คนในครอบครัวหรือกลับมาเริ่มสานต่อกิจการครอบครัวของตัวคุณเองและ นะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวคุณจะไม่อยากทำอะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะก็ต้องกลับมาอยู่ดีนะในเดือนนี้ก็เลยบอกว่าทำอะไรนะคะขอให้วางแผนให้รอบคอบบริหารจัดการให้ดี นะ มีสองไม้เท้ามาด้วยนะคะ ก็ มองให้ชัดมองให้ไกลนะว่าคุณทำแล้วคุณทำเพื่ออะไรนะคะออกมาทำงานกิจการที่บ้านเพื่ออะไรอยู่ต่อที่บริษัทนี้ทำเพื่ออะไรท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างประเทศเนี่ยหรือการสื่อสารระหว่างประเทศนะคะส่งนำเข้าส่งออกต่างๆเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะมีไพ่สองไม้เท้ามาด้วยสองดาบมาด้วยกันนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารต่างๆนะท่านไหนที่เป็นคนที่ทำสื่อคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่กอบโกยแล้วนะ อืมลงมือทำให้ดีนะคะอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศศึกษาต่อต่างประเทศในอนาคตไปได้ไหมบอกได้ว่าไปได้ นะเพียงแต่ว่า เดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีนักในการที่จะ เดินทาง อ่าเมื่อกี้ในดาวนะคะลืมบอกไปว่า วันที่ยี่สิบสามที่จะถึงนี้นะคะดาวศุกร์จะเดินถอยหลังนะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ เจ้าเรือนสี่และเจ้าเรือนเก้านะของชาวลัคนาและราศีกุมหลายๆท่านนะคะ ก็จะส่งผลให้เกี่ยวข้องกับการจัดการที่ดินมรดกต่างๆนะการเงินการธนาคารนะคะบางท่านก็มีการเอา บ้านเอาที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยไป จำนองเพื่อที่จะนำเงินมาแก้ไขปลดหนี้นะคะให้ตัวคุณเองกับบางท่านเนี่ย ไปขอกู้เงินนะคะกับสถาบันการเงินต่างๆนะในเดือนนี้ก็จะได้รับอนุมัติมานะแต่การอนุมัติมาเนี่ยอาจจะล่าช้านิดนึงนะคะแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ดังนั้นแล้วก็ขอให้แนะนำให้บริหารจัดการให้ดีๆเพราะว่าเดี๋ยวพอดาวศุกร์ถอยหลังในวันที่ยี่สิบสามนี้นะคะยี่สิบสามกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะทำให้คุณต้องมา คิด บริหารจัดการการเงินให้วุ่นวายมากนักดังนั้นแล้วเนี่ย ขอให้เตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆจะดีที่สุดนะคะ มีทั้งไพ่นะคะ Princess of Swords และ Prince of Swords มานะก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุม งานเหนื่อยหน่อย นะคะงานมันมีเรื่องให้คุณต้องออกไปลงมือทำไปจุกจิกไป แก้ปัญหาให้คนอื่นอ่ะเยอะมากมายนะคะแต่ถามว่าเหลือบ่ากว่าแรงของคุณไหม นะไม่เหลือบ่ากว่าแรงของคุณเท่าไหร่คุณคุมอยู่คุณทำได้ นะเพียงแต่ว่าต้องมีการวางแผนกลยุทธ์หน่อย นะคะ เอาให้ชัดเจนว่าจะไปในทิศทางไหนดีที่สุดเนาะ อย่าใจร้อนนะคะ เลือกที่จะทำเนี่ยคิดเลือกมาก่อนสักอย่างหนึ่ง นะ เอาที่คุณมีความชำนาญ เอาที่คุณเคยมีประสบการณ์ในการเรียนมา ในการลงมือทำมา ได้เริ่มต้นไปแล้วหน่อยนึง ก็เอากลับเข้ามาทำมากขึ้นนะคะ ถ้าท่านไหนคิดว่า อยากจะทำอาชีพเสริมนะ ในเรื่อง การเงินเดือนนี้นะคะ อยากคิดที่จะทำอาชีพเสริมนะคะ ให้เป็นอาชีพนะ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำและ หรือนะ เป็นอาชีพนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ บรรพบุรุษของคุณเคยทำเอาไว้ นะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้สร้างงานสร้างรายได้ขึ้นมามากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอได้ทำมาปุ๊บเนี่ย ระวังการขาดการโปรโมท คุณอาจจะเป็นคนที่ทำแล้วคุณขาดการโปรโมทไปหน่อยอ่ะ มันเลยทำให้คนอ่ะ ไม่ค่อยรู้จัก product ของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ช่องทางที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะทำให้ดีแล้วใช้งบประมาณที่พอดี นะ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ นะคะ มันจะทำให้การเงินของคุณได้ดีมากขึ้นเนี่ยบางทีคุณลงทุนน่ะ คุณใช้ระดับหนึ่งเหรียญน่ะ คุณใช้มันมากเกินไป คุณลงทุนทีคุณเล่นใหญ่ ไฟกระพริบ คุณต้องการให้มันออกมา perfect สมบูรณ์โดยที่ บางทีชาวลัคนาราศีกุม คุณยังไม่ได้ทันสำรวจตลาดเลย ว่า คุณทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง นะ เงินทุนที่ทำลงไปเนี่ย มันจมไหม ขายได้หรือเปล่า จับกลุ่มตลาดอะไรคุณยังไม่ได้สำรวจให้ชัดเจนนะคะ แต่ลงทุนทำไปก่อนแล้ว ฉันอยากทำให้มันดี ฉันอยากทำให้มัน perfect ถึงเวลาขายจริงๆกับขาดทุนแบบนี้ นะ มันไม่โอเคนะ นะคะ ถ้านะใครมาชักชวนให้คุณลงทุนอะไรนะคะ ในเดือนนี้ ระวังการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่มาขายฝันโทรมาทางโทรศัพท์ยังไม่เคยเจอหน้า มาทักทายว่าเออเนี่ยจำฉันได้ไหมนู่นนี่นั่น ฉันเองคนนั้นคนนี้ชื่อนี้ชื่อนู้นไง นะคะ อย่าเผลอพูดนะ เดี๋ยวคุณจะถูก เขาหลอกเอาข้อมูลไปเงินคุณหายขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นะคะ เดือนนี้ระวังการใช้เงินตามใจตามอารมณ์หน่อย นะ มีเป้าหมายให้ชัดนะคะ แล้วการเงินของคุณจะคุมได้อยู่นะ หากไปกู้เงินนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะ กับสถาบันการเงินการธนาคารก็ ต้องมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะอนุมัติให้ นะ ทางที่ดีเนี่ยอย่าไปโดยที่ไม่ดูข้อมูล ไว้ก่อน นะ ไปดูให้ชัดสืบข้อมูลมาหลายๆธนาคารนะคะ คุณจะได้ไม่โดนดอกเบี้ยเยอะ นะ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆในเดือนนี้นะคะ เพราะคุณเป็นคนใจดี เพราะคุณให้เขายืม หรือลงทุนไปแล้วเนี่ยคุณจะ ไม่กล้าทวง ใช้คำนี้แล้วกันเนาะไม่กล้าทวงแล้วก็เงียบแล้วก็คิดในใจทำไมถึงเป็นคนที่ไม่รู้จัก คืนเงินในจุดที่ ยืมไป แต่คุณก็ไม่ทวงเขาก็จะรู้ไหมว่าคุณเดือดร้อนหรือเปล่าหรือบางคนก็ใช้ความใจดีของคุณนี่แหละ แกล้งทำหาผลประโยชน์ นะคะในเดือนนี้ถ้าท่านไหนอยากจะมูนะหนึ่งนะคะ บวช ถือศีลนะคะถ้าถือศีลที่บ้านได้ให้ทำถ้าทำไม่ได้นะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะปฏิบัติอยู่ที่บ้านนะคะ ไหว้พระแม่ธรณี นะการถือศีลบางอย่างเนี่ยมาช่วยทำให้นะคะ สภาวะจิตใจคุณสงบ นะ การมีศรัทธาที่แน่วแน่นะคะการตั้งจิตอธิษฐานให้ดีต่างๆนะเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์นะคะจะทำให้คุณมีอำนาจจิตนะมีการ ใช้พลังของการอธิษฐานได้ดีมากขึ้น นะคะ แม้กระทั่งนะคะไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะขอพรจากเจ้าที่ที่บ้านคุณก็สามารถทำได้นะคะทำบุญให้กับบรรพบุรุษครอบครัว ที่จากไปเทวดาประจำตัวของคุณเองนะคะไม่ต้องขออื่นไกล ขอเทวดาประจำตัวคุณขอ จากบรรพบุรุษครอบครัวของคุณนี่แหละ นะ เทวดาประจำตัวคุณนี่แหละนะคะ ท่านให้ นะพูดให้ดีคิดให้ดีนะคะทำแต่สิ่งดีๆแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ นะในเดือนนี้นะคะถ้าในเรื่องสุขภาพเนี่ยระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับปัญหาระบบสายตานะคะการเครียดมากเกินไปนะคิดมากคิดเยอะอารมณ์ร้อน นอนไม่พอนะมาจากอะไรความเครียดความวิตกกังวลต่างๆเลยทำให้คุณนอนแล้วสะดุ้งตื่นนอนแล้วฝันร้าย นะคะนอนแล้วฝันตลอดเวลาทำให้นอนแล้วรู้สึกไม่รู้อิ่มด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยหากคุณปล่อยวางได้นะคะคุณไม่เอามาแบบแง่งๆมาคิดเยอะกับตัวคุณเองมาหาวิธีการต่างๆเยอะมากมายเนี่ย เห็นไหม คุณก็จะนอนได้หลับสนิทมากขึ้นอย่างที่บอกนะคะเวลานอนก็อาจจะตั้งจิตภาวนาพุทโธไปหรือนอนแล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงพระเจ้าไป นะกำหนดลมหายใจดูลมหายใจตัวเองดู สภาวะร่างกายของตัวเองพิจารณาแล้วก็หลับไปเลยก็ได้นะคะก็จะทำให้การ ฝึกอำนาจจิตของคุณได้ดีมากขึ้น เนาะเดือนนี้นะคะผู้หญิงนะให้เรามาระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศและก็ระบบสืบพันธุ์เอาไว้ด้วยนะคะส่วนส่วน ผู้ชายนะคะให้เรามาระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกายต่างๆแล้วก็ ฮอร์โมนเพศ นะคะดูให้ดีเนาะคุณอาจจะมีฮอร์โมนเพศหญิงที่เยอะกว่าเพศชาย ก็เป็นได้ นะคะมันเลยทำให้คุณมีการอารมณ์สวิงอ่อนไหวง่ายกว่าปกติช่วงนี้ก็ ถ้า เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศทางเลือกก็ตาม ทุกๆท่านแหละ ลุกขึ้นมานะคะ ออกกำลังกายหน่อย แหมช่วงนี้งานเหนื่อยงานหนัก คิดเยอะนั่งอยู่ติดที่ใช้จินตนาการเยอะ ดูซีรีส์มากไปนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายหน่อย เดี๋ยวน้ำหนักคุณจะขึ้น นะ จัดบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าของวางรกเกินไปนะ ไฟที่บ้านเสีย หลอดไฟที่บ้านพัง ระบบ อากาศในบ้านไม่ดีนะคะ ก็เปิดม่านให้หน้าต่าง มีแสงเข้า เปิดหน้าต่างให้ลมเข้าเพื่อที่จะล้างพลังงาน เอาพลังงานเก่าออกไป พลังงานใหม่หมุนเวียนเข้ามานะคะ จะทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะ ถ้าเป็นเรา ถ้าเป็นแบบคนจีนก็คือปรับฮวงจุ้ยตัวเองในบ้านใหม่ และปรับพลังงานในบ้านใหม่เพื่อรองรับสิ่งดีๆเข้ามาให้มากขึ้นนะคะ ทำบุญทำทานหน่อยนะ ตามที่คุณไหวนะคะ สุขภาพก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่า คิดอยากจะกินเมื่อไหร่ก็กินนะคะ อยู่ในสภาวะซึมทึมมืดๆเนาะ ระบบสายตาเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้อะไรนะ ไม่ว่าจะเป็น เล่นโทรศัพท์ ทำงานคอม เปิดไฟให้ชัดด้วยนะคะ วัดแว่นหน่อย นะ ป่วยแล้วไม่หายก็ไปหาหมอซะนะคะ เสียเงินหน่อย นะ ก็จะทำให้ ทุกๆอย่างคลี่คลายมากขึ้นนั่นเอง หากท่านไหนอยากมีบุตรในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสมีบุตรนะ มีโอกาสมีบุตร เพราะฉะนั้นแล้ว ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาและราศีกุมในเดือนนี้นะคะ คนโสดเนี่ยก็บอกได้เลยว่า นี่เจ็ดถ้วยมานะคะ คนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายหลากหลายเหลือเกิน นะคะ ถามว่าคุณเปิดโอกาสไหม คุณก็เปิดโอกาสอยู่นะ ไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะคะ ก็ปัดแอปส่องอยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็ดูก่อนคนนั้นดีไหม คนนี้ดีหรือเปล่า ถึงเวลาก็คือคุย คุยผ่านแอปเนี่ยคุยเก่งๆ แต่พอเจอตัวจริงเนี่ยไม่ยอมไป นะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าคิดที่จะ คุยเป็นเพื่อนไปก่อนก็คุยได้นะ อยากเจอตัวจริงเมื่อไหร่ก็นัดกันไปนะคะ ไปเจอกันสักครั้งก่อนที่จะตัดสินใจคบกันดีที่สุดในระหว่างนี้ก็ ดูแลพูดคุยกันไปก่อน นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยมีตั้งแต่ เด็กกว่านะคะ จนถึง วัยได้ไล่กันและ คนที่มีอาวุโสกว่าด้วย เป็นคนที่มาจาก ช่องทางแอปออนไลน์และเป็นชาวต่างประเทศนะ แม้กระทั่ง เพื่อนร่วมงานใกล้ตัวก็มีด้วยเหมือนกันนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูให้ดีๆนะคะ ว่าไปเขาเป็นคนที่มี คนของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะมันมีไพ่สิบถ้วยมาเนี่ย นะคะ ยังไงก็ ระวังไว้หน่อยก็ดี นะคะ ระวังไว้หน่อยก็ดีที่สุดนะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ และตัวคุณรู้สึกอะไรตอนนี้ก็ ยังไม่พร้อมที่จะบอกหรือเปิดใจออกไปขนาดนั้น นะคะ อย่าเพิ่งคิดไปเอง อย่าเพิ่งระแวงไปเอง พูดคุยกันก่อนให้เยอะๆนะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ให้แนะนำว่าดูกันไปเรื่อยๆก่อน อย่าเพิ่งคิดที่จะตัดสินใจดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยว อย่างที่บอกเตือนเหมือน คนโสดนะคะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว นะ คนในความลับแล้วคุณเข้าไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าใครนะคะมาบอกว่าฉันกำลังจะเลิกกับแฟนแล้ว อยู่ในสถานะแยกกันอยู่นะคะ หรือ เกี่ยวกันแค่เรื่องนี้เรื่องนั้นเท่านั้นแหละ อย่าเพิ่งไว้ใจ นะคะ เขาอาจจะหลอกคุณอยู่ก็ได้ นะ เพราะเขาอยากได้คุณ เขาก็เลยโกหกคุณ เก็บเอาไว้ทุกๆคนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูไปก่อนคุณอย่าเพิ่งเลือกใครดีกว่า ตัวเลือกคุณยังเยอะอยู่ นะ และถ้าเกิดคุณมีแค่เขาคนเดียวอ่ะ ตัวเขาก็มีตัวเลือกเยอะ เขาก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับคุณเหมือนกันนะ อืม ชาวลัคนาราศีกุมดูให้ดีๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ก็ระมัดระวังนะ การพูดจาแล้วผิดใจกัน นะคะ คุณคิดมากคิดเยอะหวาดระแวงเขาอ่ะ มันเลยทำให้เกิดการทะเลาะกัน นะ และช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีกุมปากไว นะคะ ปากไวอะไรนิดอะไรหน่อย ก็จินตนาการมโนไปก่อนแล้วนะ หรือไปขุดคุยเรื่องราวเก่าๆกลับเข้ามาแล้วก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งเชื่อคนที่เข้ามาพูดจายุแยงตะแคงรั่วในเรื่องความรักของคุณ จนกว่าคุณจะไปเห็นด้วยตาของคุณเองนะคะ หรือมีหลักฐานทางออนไลน์ที่ชัดเจนนะ ถ้าเกิดคุณไปเห็นปั๊บเนี่ย อย่ารอช้านะ ให้เปิดใจคุยกันด้วยเหตุผล นะคะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ นะ ว่า คนคนนี้เป็นใคร ทำไมคุณถึง ไปกดไลค์เขาบ่อย ทำไมเขาดูแบบมาโพสต์จะโพสต์รูปแบบที่ดูไม่ให้เกียรติฉันเลย ดู เหมือนคุณสองคนมีอะไรมากมาย เขาคนนี้เป็นใครอย่างไรนะคะ คุยแบบมีสตินะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะไม่ทะเลาะกัน แถมจะทำให้นะคะ เขาอกเข้าใจกันและเปิด เรียกว่าอะไรนะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้น นะคะ คนอื่นที่เป็นมือที่สามที่เข้ามาเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรเรื่องความสัมพันธ์ของคุณได้ นะคะ บางทีก็ ถ้าเขามายุ่งมากมายมากนัก คุณก็อาจจะต้องแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของออกไปใน Facebook นิดนึง นะ ลงรูปคู่กันบ้างกับแฟนของคุณ นะคะ ให้เขารู้ ว่า คนของคุณมีเจ้าของแล้วนะ แบบนี้ อ่า เป็นวิธีการ แก้ทางที่เฉลียวฉลาดในแบบของคุณแล้วกัน นะคะ อ่ะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่านะคะไพ่ Life Purpose นะเรา Angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ให้ชาวลัคนาและราศีกุมนะ ตั้งเป้าหมายใน หก เดือนข้างหลัง ครึ่งปีหลังนี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Spiritual Teacher นะ คุณเนี่ยควรที่จะเข้าคลาสพัฒนาความสามารถของคุณนะ อยากเรียนอะไร จิตวิญญาณของคุณตอนนี้ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเรียนอะไร อยากพัฒนาศาสตร์ไหน ลงเรียนไปเลยนะคะ แนะนำว่าให้ลงเรียนไปเลยนะ และตัวคุณเองก็สามารถนะคะเป็นครูที่ถ่ายทอดความรู้ของตัวคุณที่มี ออกไปให้กับผู้คนได้รับรู้ได้ด้วยเช่นกัน เพราะคุณก็มีความเป็นครูมาผ่านทางจิตวิญญาณของตัวคุณอยู่แล้วนะ ใบต่อมานะคะ มิวสิกนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อ่อนโยนกับตัวเอง ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเท่าไหร่นะคะ แนะนำว่าให้ลองใช้ดนตรีบำบัดดูบ้างนะ หากห่างหายจากการฟังเสียงดนตรี ฟังวิทยุนะ ฟังเพลงดีๆต่างๆ เดือนนี้อาจจะต้องกลับเข้ามาฟังบ้างนะคะ หรือไปเรียนดนตรีนะ เป็นศาสตร์ใหม่นะคะ เป็นการบำบัดช่วยเหลือคนก็ได้ด้วยนะและใบสุดท้ายนะคะ สคูลยังไงก็ให้กลับไปหาเกี่ยวข้องกับการเรียนนะ เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาต่างๆ เยอะมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหาคำตอบอะไรไม่เจอนะคะ ให้กลับไปหาคุณครูที่โรงเรียนที่คุณเคยเรียนมากลับไปกราบท่าน หรือเดินกลับไปที่โรงเรียน ที่คุณจบมานาน มหาลัยที่คุณจบมานานนะคะ เพราะบางทีคำตอบบางอย่างหรือไอเดียบางอย่างเนี่ยมันจะได้เห็นมาจากการที่คุณกลับไปในโรงเรียนตรงนี้แหละนะคะ บางครั้งเนี่ยบางทีคุณอาจจะไม่ได้ไอเดียอะไรหรอก แต่คุณนะคะ จะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างจากการที่กลับไปโรงเรียนในครั้งนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ และส่งของขวัญส่งดาวนะคะ เป็นของขวัญให้แม่หมอได้ในช่องทางต่างๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ ขอให้เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาและราศีกุมนะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ขอให้มีสติ ขอให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน อย่าหลุดโฟกัสนะคะ ค่อยๆทำทีละอย่างต่อไปนะ พูดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ เชื่อในสิ่งที่ดี คิดให้ดี แล้วทุกอย่างจะดีตามมา ปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ